เฮ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker วันนี้อยู่เกม build a Boat for Treasure อีกแล้วนั่นเอง ในวันนี้พี่จะมาทำการรีวิวผลงานของช่อง Blue Arrows ก็จะเป็นช่องตามนี้นะจ๊ะ เป็นช่องแบบสร้างเรือ build a boat ถ้าใครชอบสามารถไปกดติดตามและดูผลงานเขาได้เลย นี่ เพราะว่าผลงานของคนนี้เนี่ยพี่เคยรีวิวมาแล้วเขาสร้าง background สวยมาก ฉะนั้นแนะนำนะจ๊ะ ไปดูกันได้ โอเค และตอนนี้ช่อง Blue Arrows ได้ทำการสร้างผลงานเรือ Enterprise นั่นเอง ไปเราไปดูกันเลย นี่ พอเปลี่ยนเป็น Night Mode แล้วอย่างสวยอ่ะ เราจะรีวิวไปทีละอย่างก่อน ตั้งแต่ตัวเรือยัน background เรือลำนี้สวยมากเพราะเขาไม่ได้ใช้บล็อกไทเทเนียมในการสร้างเลย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกบล็อกปูนในการเสริม texture สีไม่โดดจากกันมาก พี่ว่าเป็นสีที่สวยเลยทีเดียว แล้วก็มีการใช้เอฟเฟกต์คลื่นน้ำพี่ว่าการที่เราทำเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยมันทำให้ผลงานเราดูดีขึ้นได้เลยเนี่ย เอยังไงก็ลองใส่เอฟเฟกต์ดูมันจะได้ดูเหมือนเรือแบบมีการเคลื่อนไหวมีอะไรพวกเนี้ยเพื่อเสริมผลงานเราให้ดูดีขึ้น <laughs> เออ ไอส่วนเนี้ยเอาจริงตรงนี้พี่ว่าทำยากสุดนะในเรือเนี่ยเขาทำยังไงวะ โอ้โหโอเค ข้างในเขาก็จะใช้ประมาณนี้ แต่ก็เอาจริงเราทำแค่ข้างนอกให้มันดูสวยก็พอนะ คือเราไม่ได้เห็นข้างในอยู่แล้วไง เราอาจจะไม่ต้องเก็บงานข้างในเนี้ยบก็ได้ แต่ตรงนี้สวยจัดพี่ชอบหน้าเรือเนี่ยทำยาก
ชอบท้องฟ้า
ใช่ท้องฟ้าสวย โดยถึงตรงนี้เขามีการใช้รายละเอียด เอาพวกบล็อกนีออนนะมาทำเป็นแสงได้ แล้วก็ใช้พวกบล็อกปูน บล็อกปูนเล็กๆมาทำเป็นรั้วเพื่อตกแต่งรายละเอียด จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรือเรารายละเอียดไม่สูงมาก เราไม่ต้องทำห้องอุย เราไม่ต้องทำห้องข้างในก็ได้นะ เราก็ทำเป็นหน้าต่างมืดๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ให้มันดูมีความลึกอะเห็นป่าว่าบล็อกดำๆเนี่ยเขาจะให้มันกดเข้าไปหนึ่งระดับ เพื่อจะให้บล็อกมันลึกขึ้น แต่แผงเนี่ยดีอย่างหนึ่งนะเขาทำเป็นบล็อกใสๆ พอเป็นบล็อกใสๆแล้วมันดูมีอะไรมากขึ้นไง เรามาพูดถึง background กันบ้าง background เขาทำออกมาได้ดีมันภาพวาดเลยจริงๆสวยมากเป็นดาวตกลงมา เขาจะเอาพวกดาวเนี่ยกับไอตัวดาวตกเนี่ยเขาไม่ได้สร้างแปะเป็นระนาบเดียวกันนะเขาจะสร้างให้มันอยู่กันคนละระนาบกันอย่างนี้ เวลาที่เราขยับกล้องอ่ะมันจะขยับแบบไม่ได้อยู่ในเนื้อเดียวกันแล้วมันจะดูมีมิติอ่ะเอแล้วก็การใช้สีการอะไรก็สวยมาก แต่พี่ชอบตรงที่เขาเอาไอ้เส้นดำๆมาเป็นขอบตรงนี้อย่างเลยมันทำให้ดูมันเป็นแบบตัดขอบแล้วเป็นภาพวาดอะไรพวกเนี้ย คือต้องบอกว่าช่อง Blue Arrows เป็นช่องที่ทำ background กับ build สวยมาก ซึ่งเวลาเขาทำ background คู่กับบิวมันมีความแบบเข้ากันสวยทั้งเรือและฉากหลัง เป็นอะไรที่ฟินมากเวลาดู ขึ้นมาครั้งแรกนี่คือพี่ว้าวอะแต่ประเด็นคือพี่ดันว้าวเสร็จก่อนอัดคลิป <laughs> ก็คงไม่เป็นไรเนาะจริงๆสวยมาก โอเค อันนี้เป็นบิวแรกของเขาเนี่ยเรามาดูบิวต่อไปของเขาเลยดีกว่า โอ้เขาใช้ไทเทเนียมด้วยนี่นะ ไม่นะ เห็นเว็บสุดท้าย นี่ถึงขนาดรถไม่เสร็จพี่ยังรู้เลยว่าน้ำนี่มีความแบบละเอียดสูงมาก เป็นคลื่นจริงจังมากเลยเนี่ย คือเป็นภาพ background ไม่พอใช่ไหม คือเราจะต้องมีน้ำที่เป็นคลื่น คลื่นน้ำจริงๆอ่ะ ขึ้นลงอ่ะ แต่ถ้าทำอย่างนี้เราจะไม่ lag กันใช่ไหมเนี่ย แต่ก็ไม่ lag นะ พี่ว่าไม่ lag ถ้ามันไม่ขยับมันก็ไม่ lag
ผมชอบอาร์ตบ้านหลังมากเลยฮะดูสิ
ใช่ คือเหมือนเป็นเครื่องบินพุ่งทะยานไปใช่ไหมเงาเข้าตรงกลางเลย แล้วก็หายไปเลย แต่ แต่เดี๋ยวอาร์ตเราจะรีวิวทีหลังนะเราต้องรีวิวเครื่องบินก่อน <laughs> ตามลำดับ อันนี้คือ พี บี วาย Catalina เขาก็ได้ใช้พวกป้ายข้อความแล้วก็ทำร่องหนนะแล้วจากนั้นก็หน้าเครื่องบิน จริงๆด้วยความที่ว่าไอ้ทรงกลมของเกมเนี่ยทรงโค้งๆแบบแบบมีกลมๆหน่อยๆอ่ะมันค่อนข้างทำยากใน build a boat ฉะนั้นถ้ามันมีขอบเหลื่อมนิดนึงอ่ะพี่ว่าก็ยังไม่เป็นไรถือว่ายังโอเคอยู่ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากค่อนข้างเก็บเนี้ยบแบบเป็นโครงสวยงาม เห็นไหมดูตัวรายละเอียดมีล้อมีอะไรนี่กระจกข้างหลัง อันนี้เหมือนเป็นห้องคนขับหรือห้องอะไรเนี่ยสวยดีนะ พอมอง Silserker ยิ้มอย่างตรงนี้แล้วแบบผลงานน่ารักมากเลย ดูดูดีไหมดูดีไหมมอง
<chuckles>
<laughs> มองเข้ามาในหน้าต่างแบบเห็นอารยธรรมนี่
พี่นึกภาพนะพี่เครื่องบินบินคู่กับพี่อยู่แล้วหันมาเจอหน้ากากคนยิ้มกระชากใจอยู่อย่างนั้นนะพี่
แบบสวัสดีครับ <laughs> อีกเครื่องบินอีกฝั่งระเบิดไปเลยเงี้ยโอเค ต่อไปตรงนี้เขาได้ตกแต่ง เออ จริงๆ พวกเราถ้าสมมติเราวางแบบพวกบล็อกแบบให้มันมีเว้นร่องอ่ะเว้นร่องอ่ะบิวก็จะดูมีรายละเอียดมากขึ้นปกติเครื่องบินพวกอะไรนะ ตามปีกเครื่องบินมันก็จะประมาณนี้อยู่แล้วเนาะมันจะมีอยู่สองแบบคือเราเอาเส้นมาแปะทับแต่แบบนั้นเส้นมันจะนูนไงแต่ถ้าเกิดเราทำแบบแยกชิ้นอย่างเงี้ยมันจะดูมันมีแนวลึกเป็นร่องแบบมันจะดูสมจริงขึ้น แล้วก็เขาได้เอาขอบสีดำมาใช้ตรงนี้เสริมเติมรายละเอียด ซึ่งมันอาจจะมีอยู่ในบิวจริงๆก็ได้ แต่พี่ยังไม่เคยเห็นเครื่องบินลำนี้ของจริงไงเขาทำเชือกด้วยนะ แล้วก็มีการใช้บล็อกอิฐปูนตรงหลังปีก เพื่อที่จะทำให้ไอ้พวกนี้มันมีรายละเอียดมากขึ้น ตรงปีกเครื่องบินนี้ก็ทำได้สมจริงมากๆ ดูดิ น้ำละเอียดมากเลย แล้วตรงไหนที่เป็นแบบเฉี่ยวน้ำนะเขาจะทำเอฟเฟกต์แบบมีขาวๆด้วยนะ ตรงนี้แบบละเอียดสุดๆไปเลย โอเค ตรงนี้เครื่องบินก็จะครบแล้ว มาดูฉากหลังกันดีกว่า ฉากหลังพวกนี้เขาทำการไล่สีมาได้แบบดีเยี่ยม ไล่ตั้งแต่สีอ่อนไปเข้มหรือเข้มไปอ่อนก็ได้ แต่ว่าสมมติเวลาทำไงไหมเขาทำขอบแบบไล่สีไปทีระดับนิดๆนะพี่ว่าเป็นจุดเด่นและเอกลักษณ์ของเขาเลยทีเดียวในการสร้างพื้นหลังพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็พวกดาวตกเนี่ยเราใช้บล็อกนีออนในการแบบไล่จากสว่างเป็นสีสีของมันนะสีฟ้า ซึ่งไอ้พวกนี้พวกเรารู้ใช่ไหมว่านีออนมันสามารถปรับความสว่างได้ พี่ทำให้ดู สมมตินี่คือแดงนะ นี่แดงเจ้มจนเลยนะ อันนี้ก็แดงเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติพี่ไปลดค่า value สีลงอะสักประมาณหกสิบอ่าแต่ถ้าหกสิบมันจะไม่เรืองแสงนะ แต่ถ้าเราประมาณนี้ เห็นไหมว่าไอ้ไอ้บล็อกขวา มันจะสว่างน้อยกว่าลูกทางซ้าย ทางซ้ายมันจะเจ้มจนเลยเห็นไหมและจากนั้นเราก็แบบค่อยๆย้อมย้อมสีให้มันแบบค่อยๆ glow น้อยลงไปตามเส้นดาวหางพวกนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นการตกแต่งผลงานเพื่อเข้ากัน พี่ควรขับไหมหรือให้คนอื่นขับ พูดกับน้องซิลอยากขับไหม คือถ้าพี่ขับอะเครื่องบินพัง
ไปไต่ผมไหมล่ะ <chuckles>
เอ้ ได้เลยพูโด
ดี <chuckles> ลมลมจม
<laughs> โอเคบูเอโร I will let banana dry <laughs> พี่ว่ามันไม่น่าขับอย่างนี้
ผิดพลาดเลยพี่ซิวแค่เขาได้ผิดพลาดแหละใช่ใช่ไหม
ใช่เหรอ หรือเครื่องบินจริงๆเขาขับกันอย่างนี้กันนะ ใช่ใช่ปกติในเกมพี่ขับเครื่องบินคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่มันระเบิดได้ไง
อ่า
อ่า อ่า
<laughs>
อันนี้อาจจะโปรแกรมจำลองหรือเปล่าพี่ซิว
เออ เออ น่าจะใช่นะ
เอ๊ะใช่ไหมอันนี้เขาอยากเป็นมือใหม่ขับไงเราว่าเขาไม่ได้เห็นไหม
เออเออ จริงเหรอ
อ่าเขา
มันมันปกติดี
เขาอาจจะกำลังกำลังจำลองสถานการณ์ตอนอยู่ในพายุ
ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> เขากำลัง setting อะไรอยู่หรือเปล่า
พูดนี้ให้มันพังใช่ไหม
จริงๆนี่เป็นเครื่องบินที่ดีนะ ปกติเครื่องบินส่วนใหญ่จะชอบใส่ thruster พอพี่กดปั๊บมันก็ฟูหายไปเลย U ใช้ปืน U for gun อ๋อ ป้อมปืนข้างๆใช่ไหม อ๋อ นี่ไง ตรงที่เราไปนั่งได้คือตรงนี้ เป็นไงพุทธกด L แล้วรู้สึกว่า เออ เครื่อง เครื่อง เครื่องมันเจ้าเข้ามากๆเลยพุทธ
อืม
<laughs> ยกตูด อืม พุทธ อันนี้คือวิธีการกลับฐานที่ถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้อง
<laughs>
ขับเครื่องบินอย่างมีคุณภาพ
ใช่เหรอ
ไปเลยพร้อมไปยังเด็ก
ไม่พร้อมค่ะ
เด็กๆไม่มีที่นั่งค่ะ
ๆจบแล้วนะพร้อมพร้อมนะครับกัปตัน
เด็กๆไม่มีที่นั่ง
เขาบอกเขามี
เก้าอี้ด้านในเข้าไป
ไหน อ๋อพี่นั่งอยู่นี่หว่า นั่งอยู่ข้างๆพุตโต้เลย หอมกล้วยมากๆ เฮ้ โอเค พร้อมแล้ว สตาร์ทโต
ตีดีดีตีตี
อะ
<laughs> พลาดไม่ได้
โย
เฮ้ย แต่เปิด engine ด้วยพุทธมันอยู่บนเครื่องบินไม่หมุน
เอ็นจีกดอะไรนะ L โอเคเดี๋ยวต้องกดค้าง
<laughs> ต้องกดค้าง เออ ในที่สุด
โย
คิดไปเหมือนเครื่องบินกระดกตูดตลอดเวลา ดุยดุยดุย
เราจะตายเขาหรือเปล่า
<laughs> ไม่ตายหรอก
อ่าอ่า
พุทธพุทธต้องแตะรัวๆปะเพื่อประคอง แต่มันก็จะเหมือนเครื่องบิน twerk ตูด เออ ลงจอดลงจอดลงจอด
ลงจอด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 โย
เงี้ยว พู จะจอดอย่างนั้นนะปีกหายไปครึ่งนึง
โย
<laughs> โอเค เฮ้ย เขาบอกว่าสิบเต็มสิบแหม
ขอบคุณครับ
very nice <laughs> next build โอเค เขามี build เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ในขณะที่บางคนเขายังดองบ้านญี่ปุ่นสองปีเขายังทำไม่เสร็จเลยอะ นั่นเขาใช้บล็อกพลาสติกแน่เลย หรือใช้บล็อกฟอยล์ เออ น่าจะเป็นบล็อกฟอยล์ ก็เหมือนเขาจะใช้บล็อกฟอยล์นะ แต่พี่จำไม่ได้บล็อกฟอยล์หาจากไหนเยอะๆนี่สิ
เออมันหาไม่ได้ตอนนี้
อ๋อ มันคือบล็อกเด้งดึง bouncy block ตอนนั้น
ใช่ บอนซีบล็อก
จากกล่องไหม
ไม่ไม่ใช่มันมัน
แบบกล่องกล่องในด่านอะ
เหมือนจะใช่นะแต่จำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันมีมันได้แค่นั้นอะ
นี่คือ ไอ เจ เอ็น คากะ แต่รอบรอบนี้ไม่มี background ใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะแต่ว่าพี่เห็นคนทำเรือคากะมาหลายคนนะ แต่เพิ่งเห็นแบบบูเอโร่เขาใช้บล็อกอิฐเขาใช้บล็อกอิฐแทนบล็อกไม้เลยอะซึ่งเอาจริงๆมันก็อยู่บนไม้อยู่นะ แต่ก็ได้ texture ไปอีกแบบแฮะ
ดูเหมือนเพราะว่าสเกลมันเล็กด้วยแหละ texture มันเลยไอ้นี่ไปด้วย
ดูดีนะ อันนี้ก็เชือกใช่ไหมเอาไว้แบบให้คนสะดุดขาล้ม <laughs> เราเล่นเราเล่น
มัน
มันเอาไว้เบรกเครื่องบินที่จอดปะ
มันเป็น มันเป็นสลิงมันเป็นสลิงช่วงสงครามโลกเป็นสลิงคอยไว้อ่าจับพวกเครื่องบินอ่ะไม่ให้มันเกิดรันเวย์
ถ้าพี่ลงจอดปั๊บพี่สะดุดสลิงหน้าเครื่องบินทิ่มเครื่องบินระเบิดไปเลยเบโรเขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเขาจะปล่อยวิดีโอ speed build เรือลำเนี่ย
เป็นมิวสิกวิดีโอเคเบิลเอาไว้สำหรับพวกยึดโครงสร้างแล้วก็พวกเรดิโอหาของการอยู่นี่แต่ว่าเรดิโอมันต้องแจกจ่ายทั่วลำแล้วเพราะว่าต้องสื่อสารกันถ้าขาดเรดิโอไปก็เหมือนไม่มีปากไม่มีหู
เหมือนเครื่องบินก็จะงงๆใช่ไหมพี่ก็จะบอกว่าเออไปเครื่องบินในลุยของตัวเองไปเลยนะเดี๋ยวเราจะรอในตรงนี้เครื่องบินกำหมัดอ่ะพี่เป็นพี่พี่บินย้อนกลับมาแล้วชนเรือเลย
คุณตายพี่เย้
<laughs> พูด <laughs> แล้วไปขโมยเครื่องบินเขาเออแต่เครื่องบินเขาก็ทำสกิลออกมาใช้ได้นะกับตัวเรือ
อันนี้เป็น
<laughs> กล้วยซน
เอ่อเครื่องบินทิ้งระเบิดอ่าญี่ปุ่น
อ๋อ
ชื่อว่า บี ห้า เอ็น
อู้เขาทำไฟข้างในนี้ด้วยนะเนี่ยเขาทำไฟไว้ในแก้วตรงนี้ด้วยอ่ะชอบจังเลยแต่ข้างในข้างในเขาไม่ได้ทำคือจริงๆอ่ะบูเอโร่เป็นคนที่สร้างหน้าเรือสวยมากเลยนะพวกโครงอุ้ยโครงข้างล่างเขาก็ทำสวยแล้วก็มีโค้งลงมามีแบบสมอแต่บางคนดันทำสมอใช้ได้จริงนี่พี่ว่ายากมากเลยนะเพราะมันต้องแบบมันต้องเป็นฟิสิกส์ของเกมด้วยอ่ะ
อ๋อ ใช่ฟิสิกส์เกมมารับไม่ไหว
ใช่แล้วมันก็จะ bug bug ฉะนั้นพี่ว่าอาจจะไม่ต้องทำสมจริงมากก็ได้ให้มันดูแบบอะไรคืออะไรก็พอเพราะว่าบางทีมันก็มีข้อจำกัดอะนะพี่ว่าจุดเด่นของคากะก็คือวงกลมแดงๆนะจริงๆเลยญี่ปุ่นมีวงกลมแดงๆทุกลำเลยไหม
ไม่ฮะมันจะมีแค่บางลำเป็นอ่าพวกอ่าเรือธง
เขามีวงกลมแดงๆทำไม
วงกลมสีแดงๆเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นเป็นตะวันอ่าตะวันที่กำลังจะขึ้นพระอาทิตย์ขึ้น
อ๋อจะได้รู้ว่าเป็นเรือใครใช่ไหมไม่ใช่แบบว่ากระโดดลงตรงนี้เลยจ้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหมชัดๆเลย
ใช่ ใช่ฮะส่วนอเมริกาก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน
โอ้แค่วงกลมแดงๆก็ชัดแล้วเนี่ยว่าเรือหันไปด้านไหนโอเคก็เนี่ยเป็นสามบิวของ
เราจะ
Blue Arrows นั่นเองถ้าเกิดใครชอบถูกใจสามารถไปดูที่ช่องของ Blue Arrows ตามนี้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องไว้ข้างล่างอ่าโอเคงั้นก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาแล้ววันไหนคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> แล้วดูเอาเครื่องบินเข้ามาเล่นนั่งกันน่ารักเชียว